สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่พวกเรามาส่งเครื่องปั่นไฟนะฮะ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับ อ้าว โรงพยาบาลอยู่ตรงข้ามนะครับ โรงพยาบาลอยู่ตรงข้าม ตอนนี้เราอยู่ปตท.ครับ หน้าโรงพยาบาลโกสุมนี่แหละครับ ตอนนี้เราอยู่กับเครื่องปั่นไฟ BOTH Audio Technic นะครับ ขนาด 5.5 kVA นะครับ ระบบเป็นระบบน้ำมัน เป็นระบบ เบาอีสานดีกว่าน้ำมันตก เป็นระบบน้ำมันดีเซลนะครับ สามารถทำงานได้ต่อเนื่อง 3-4 ชั่วโมงครับ สบายใจเลยครับ แล้วก็สามารถแบกตู้ลำโพงได้ เป็น 10 ใบนะครับ 10 เซตก็คือ ตู้เบส 18 นิ้ว 10 เซตแล้วก็ ตู้เสียงกลาง บ่แม่นดิเอาไหมตู้เบส 18 นิ้ว 10 ใบ แล้วก็ตู้เสียงกลาง 10 ดอก ตู้เบส 10 ดอกกลาง 10 ดอกก็ง่ายๆล่ะครับ ใส่แอมป์จักแท่นก็ได้ครับแล้วแต่ใจมัก แล้วก็เครื่องปรุงก็ตามต้องการเลยครับ เพราะว่าเราออกแบบมาสำหรับ ระบบเสียงโดยเฉพาะนะครับ เครื่องปั่นไฟนี่ก็คือว่า ผมระบุไปจากไอ้ให้โรงงาน ไอ้เฮ็ดระบบ AVR มาให้ดีๆครับ บังเอิญเราไปพ้อโรงงานที่ใจดีครับ เพิ่นมองไอ้ เขาเอิ้นว่าหยัง เพิ่นให้โอกาส คนรุ่นใหม่ แล้วก็ มีทุนน้อยได้เฮ็ด ได้กำหนดสเปคผลิตภัณฑ์นะครับ ผมก็ได้ทำตลาดก็ถือว่าเอามาให้พี่น้องบ้านเราได้ใช้กันนะครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียง ก็เหมือนกับ ถ้าเครื่องใหญ่ก็เป็น ระบบ AVR ของพวกเดนโยเทียบกับรุ่นอื่นนะครับ ก็สิให้รายละเอียดเสียงที่ดีกว่า เมื่อใช้งานกับเครื่องเสียงนะครับ ผู้ใดใช้เครื่องปั่นเดนโยกับเครื่องปั่นรุ่นอื่น สมมติว่า60กิโลเท่ากัน กับยี่ห้ออื่น ก็ เมื่อเทียบแล้วก็สิเห็นได้ชัดว่าเครื่องปั่นเดนโยให้เสียงที่ดีกว่า ในรายละเอียดเสียงครับ ก็คือ ผมเคยทดสอบเบิ่งเดนโยรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่น 60 ES กับ เครื่องปั่นอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ เปิดแอมป์เบิ่ง เปิดแอมป์ switching สมมติว่าผมใส่เครื่องปั่นยี่ห้ออื่น เปิดแอมป์ switching ไว้ปุ๊บ แล้วบัดนี้เรามาเปิด แอมป์หม้อแปลง ที่มันกระชากไฟเวลาเปิดอะ ไอ้คนเฮ็ดเครื่องเสียงก็น่าสิรู้ดี กระชากไฟเวลาเปิดแล้วบัดนี้ ยี่ห้ออื่นเนี่ย แอมป์ switching สิตัดปึ๊บเลย เพราะว่าระบบ AVR นะครับ แล้วบัดนี้พอเป็นเดนโยผมเปิดแอมป์ switching ไว้ปึ๊บ บัดนี้มาเปิดแอมป์ที่มันกระชากไฟปึ๊บ แอมป์ switching ตัวนั้นน่ะ ยังคงสามารถทำงานได้อยู่ก็คือสามารถเปิดได้นะครับ แล้วบัดนี้ นั่นคือข้อดีของระบบ AVR ที่เหมาะกับเครื่องเสียงครับสวัสดีครับ โอ้ มาไกลครับ
ไว้แท้บ่ล่ะ เพิ่นส่งคือว่ามันสิไหวบ่
ไว้ครับ แล้วเบนซิน 7.5บ่สู้อันนี้ครับ
บ่
แม่นครับ
จักละว่าพวกเจ้าเคยใช้นะผมยังเชื่อ
แม่น
แล้วผมบ่เคยรถแห่
โอ้เชื่อผมครับเชื่อผม อันนี้มารับกับลง YouTube ได้ครับ
YouTube บ่ สวัสดีครับผมจันขวัญไซยันซาว
<laughs> หน้าตาคุ้นๆนะ หน้าตาคุ้น
<laughs> หิวครับตอนนี้หิว
ขับรถมาไกลครับ
ก็อยากกินก่อนเด้อ
มาเดินทางประมาณ300กิโลเพื่อมากินมาม่า <laughs>
มาในบ้านผมอยู่อำเภอชนบทนี่เด้แทนที่สิไปแต่บ้าน
โอ้ ชนบทขอนแก่น <coughs> ไม่ได้ไปอยู่ไกลเลยครับ
เห็นเขาเรียกตัวไกลอยู่บ้านผมไม่ไปเอา <laughs> คนบนก็ตาถั่วเขาเห็นผมเขาว่ารอ
<laughs> ไปได้เมียอยู่พุ่นครับ <laughs> ว่าไง อันนี้ครับ อันนี้รถที่สิมาใส่เอามื้อนี้ครับ อันนี้รถมาใส่เอามื้อนี้ ก็เป็นตู้อเมเจอร์ครับ ตู้ดังครับ โลโก้สีส้มๆผู้ใดบ่รู้จักเชยครับ
ของป๋าส่ง
<laughs> แล้ว ครับ แล้วคนมีตังค์ครับที่ซื้อได้ครับ
ผมมาแล้วบ่อยเช่น
<laughs> แล้วก็แพงครับ แพงอีหลีครับนี่ แพงแล้วคุณภาพก็ใช้ได้ครับ คนนิยมหลายผู้ใดใช้งาน ผู้ใดมีตู้นี้ถือว่า มีเงินหลาย <laughs> นี่ครับ เดินทางมาไกลเพื่อมากินมาม่าครับ
กินกันเด้อ ไม่สนเรื่องยังกันเลย
ผมบันทึกไว้ซะ
โอ้มันทึกไว้ใช่
จ้างเอาไปแต่ไปอัพ เอามาเบิ่ง นี่ครับ อันนี้ตัวลำโพงครับ เอาระเบิดนี้ใส่ยังไงครับ อันนี้ตั้งขึ้นมา
ขึ้นมาครับ
อ๋อ
มาหมา
ใส่ได้อยู่ มาม่ามาม่า
อื่นก็เร่งหน่อย สวัสดีครับ
เป้าอยู่ครับ
พี่น้อง อยู่อำเภอพิบูลมังสาหารมาหมาบ่แซ่บผมได้ยินข่าวว่าอยู่โกสุมพิสัยมันแซ่บผมเลย
<laughs>
มาซื้อฮอดพี่กินน้ำกันมาใครบ่เคยลองก็มาเซเว่นอีเลเว่น
เออ
สาขาปตทพิบูลมังสาไอ้เอียงก็โกสุมพิสัย
เอาโกซุมครับโกซุม
<laughs> มาแวะไปเบิ่งลิงพร้อมก็ได้อยู่นี่โกสัมพี
แต่ผมบ่ไปเบิ่งเที่ย
เป็นบ่
<laughs> ลิงขี้ดื้อครับบ่ต้องไปเบิ่งหรอกซื้อหยังไปบ่ได้กินหรอก
เออ
บ่ได้กินน้ำมัน
สมเคยมาทำไมเนี่ยกวนสมพี่
มาทางนึงนี่นะ
เออ
มาเที่ยวป่ะครับ
มาบ้านก็เลยแวะ
มาทางมันจะขอนแก่น
โอ้ อันนี้เคยอุบลบ่ทุกคนตัวนี้
แม่น
เออ
อันนี้เพิ่นเคยกลับบ้าน
<laughs> เดี๋ยวเรามาชมตู้ครับ อันนี้ตู้ลำโพงครับ ตู้ไม้ครับตู้ไม้ตู้ไม้สดๆซิ่งๆ
นะก็ของ
เห็นเหรอลองมึงก่อนเดี๋ยวไม่ส่ง นั่นแหละคือคนนั้นนั่น คนรถ เห็นตัวเขาใช้ท้ายรถ ไปว่านั่นมันปั่น
ข้างกันที่ AVR ครับ
เอ้าว่านั่นปิดบ่ได้เนี่ย
เอาต่อเฮาโอ้เฮาก็เว้าพื้นค่อยๆก็ได้
โอ้กินมาก
<laughs> โอ้เรื่องเครื่องปั่นบ่เป็นหยังดอก
เราเรื่องของเจ้าของเนาะ
เอ้ยเอาเฮาอย่าของ
เบ่ของเจ้าของซื้อมาแล้ว
เอาอัน เว้ยไว้ถามยี่ห้อเดี๋ยวบ่ทันถามก็ได้ เอามื้อนี้เอาส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวมีหยังพ้อกันใหม่ในมื้ออื่นนะ ในคลิปหน้านะครับ ผู้ใดทันได้กดซับอย่าลืมกดซับนะครับ ผมกล้องมันอยู่ทางนี้ ผมเบิ่งทางนี้เพราะว่า มัน จอมันเอียงๆมาทางนี้ มันมีแถบเครื่องมืออยู่ทางนี้ นะครับ อย่างงนะครับ กะผู้ใดอยากได้เครื่องปั่นก็อย่าลืมนะครับ
เป็นไม่ตัวนี้
เดี๋ยวผมสิถิ่มรายละเอียดไว้ข้างล่าง
เป็นไม่ตัวนี้
แล้วก็ เดี๋ยวผมสิมาเน็ตคลิปทดสอบเครื่องปั่นออกมาครับ เพื
สองหน่วย่
อลูกค้าที่ สิได้เบิ่งก่อนตัดสินใจนะครับ
ไม่จะสองใบใส่ตัว
ว่ามันคุ้มราคาอีหลีบ่แต่ก็ผมก็ว่ามันคุ้มราคาล่ะครับก็เลยเอามาขาย จริงๆมันก็มีหลายรุ่นอยู่ครับ
ไปตามนี้ค่อยไปสอบถาม
โอเคครับ
โอ้
สำหรับมื้อนี้ก็
ว่าแต่
แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอ้ขอพักมาใส่ตุ่มมาเลย
นี่เหรอ
พัก
โอ้กินบ่ยัง
น้ำนี่อันตุลโป ตู้พวกเหรอ
แก่ก็ต้องสมบูรณ์เนาะ
นี่น้ำ
เบิ่งนะครับ ชมความงาม ชมความงาม ความงาม
เวลาก็เด้อ เมื่อยอยู่
ตามสบายครับ ผมบ่ฟ้าว
ครับผมฝากแล้วบ้านเจ้าของ
ลงทางมากลง
กูเลย300โลที่จังหวัดบ้านเนี่ย
นี่ อันนี้คัตเอาท์ครับ
ที่แรกว่าสิบ่
อันนี้คัตเอาท์เป็นรุ่นพิเศษขึ้นมาครับเพราะว่า
มาง่ายเลย ว่าสิเวลาว่าสิเอารถกัน ตอนเดียวแล้วก่อน
ไอ
ลงขึ้นบนรถ
หลังจากที่ หลังจากที่ขายรุ่นก่อนๆตั้งแต่ เริ่มขายใหม่ๆมีปัญหา บอกว่าคัตเอาต์ดีดเนี่ย ลูกค้าว่าคัตเอาต์ดีด ก็เลยกลายเป็นรุ่นนี้ขึ้นมาครับ คือ กลายเป็นรุ่นนี้ แล้วก็ พัฒนาขึ้นมาเพื่อคัตเอาต์ที่สิทนต่อแรงกระชาก ของแอมป์ครับ นี่ก็เป็นคัตเอาต์60 แอมป์ อันนี้โวลต์นะ อันนี้ เป็นกุญแจก็น่าจะรู้นี่ก็ปลั๊กไฟธรรมดา ผู้ใดมีเครื่องแบบนี้ ก็บ่ต้องใช้ step down ครับ เพราะว่ามันมีระบบ AVR ให้แล้ว อันนี้ครับ เปิดเครื่องปกติ เปิดเครื่องข้างในก็จะเป็นเครื่องยนต์ครับ อ่ะ ไปเลยแล้วครับมื้อนี้ค่ำแล้วครับ เอาประมาณนี้ก่อนละ เดี๋ยวเราจั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะเอาเครื่องปั่นขึ้นรถละ
พ่อ รถ ส่วนกันเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาขึ้นคันนั้น
เรียกว่าคนใจนี่ลืม
โอเคครับ